Infinix Zero 30 5G ตัวนี้มาในคอนเซปต์ Vlog Camera แต่นอกจากจะถ่ายรูปออกมาได้ดีแล้ว ถ่ายวิดีโอสวยแล้วมีอะไรโดดเด่นอีกบ้างเนี่ย ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งค่ะ แล้วก็วันนี้เตยอยู่กับรุ่นนี้เลยนั่นก็คือ Infinix Zero 30 5G นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะยังมาในคอนเซปต์ Vlog Camera นะคะ ในเรื่องของการถ่ายภาพแน่นอนว่าเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างอื่นที่เตยชอบซะด้วยสิ แต่ว่าจะมีตรงไหนเป็นจุดเด่นบ้าง ตรงไหนที่เตยชอบบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะในเรื่องของการดีไซน์นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของการดีไซน์กันเยอะมากๆเลย ตัวนี้นะคะเขามีดีไซน์ที่มีความโดดเด่นมากๆเลย ตัวนี้จะมีให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ สีที่อยู่ในมือเตยนี้นะคะ นั่นก็คือสีทองหรือว่า Golden Hour นั่นเองค่ะ โดยที่สีนี้นะคะ จุดเด่นของเขาจะเป็นการไล่สีนะคะ โดยด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีส้ม ด้านบนจะเป็นสีเหลืองนะคะ รวมทั้ง texture ของพื้นหลังของเขาหรือฝาหลังของเขาเนี่ยก็เป็นรูปแบบด้านด้วยค่ะทำให้เวลาที่เราสัมผัสนะคะ รอยนิ้วมือเนี่ยแทบจะไม่ติดบนฝาหลังเลย ส่วนนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของลูกเล่นของแสงของเขานะคะ เป็นลายตัดขวางเหมือนลายตารางหมากรุกเลย แล้วก็เวลาที่เราขยับนะคะ เขาก็จะเป็นลายนะคะที่เป็นลายขวางเนี่ยแล้วก็เหลือบนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าอมขาวๆทำให้ได้ feel นะคะ เหมือนแสงนะคะ ที่เป็นแสงของ Golden Hour เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นสีส้มที่สวยมากๆ แล้วก็น่าจะโดนใจวัยรุ่นหลายๆ คนเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้บนฝาหลังเขายังมีโลโก้ Zero นะคะ ซึ่งตัวโลโก้ของเขาเนี่ยจะมี texture ที่เป็น texture แบบเงานะคะ ตัดกับตัวฝาหลัง แล้วก็ตัว texture ของเขานะคะ จะมีความหนึบๆเล็กน้อยนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ลองถูๆดูนะ จริงๆอ่ะชอบ texture ตรงที่เป็น Zero มากๆเลยนะคะ โดยที่ตัวโมดูลกล้องของรุ่นนี้นะคะ จะใช้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัดขอบนะคะ เป็นขอบสีเดียวกับตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีทอง ขอบของเขาก็จะเป็นสีทอง เช่นเดียวกับขอบของตัวเครื่องเลย บนโมดูลกล้องนะคะ ก็จะประกอบกันด้วยกล้องทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ กล้องหลังที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยค่ะ และเพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะว่าตรงมุมด้านข้างของเขาเนี่ยมีเทคที่เขียนว่า OIS Ultra Clear Lens นั่นเท่ากับว่านะคะรุ่นนี้เนี่ยเขามี OIS กันสั่นมาให้เราได้ใช้งานในกล้องหลังด้วยค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับคอนเซปต์นะคะที่เป็น Vlog Camera แบบตัวจริงเลยนั่นเอง ส่วนรอบๆตัวเครื่องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยขอบของเขาบางมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นการดีไซน์แบบขอบโค้งค่ะ แล้วนอกจากนี้นะตัวหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยก็ยังเป็นหน้าจอแบบ 3D ด้วยทำให้ในเรื่องของความบางนะคะ ตัวนี้ได้ไปเต็มๆเลยสำหรับใครที่ชอบมือถือแบบบางเบานะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวรอบๆตัวเครื่องของเขาเนี่ยรุ่นนี้เขามาพร้อมกันกับลำโพง 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นลำโพงที่อยู่ตรงด้านบนนะคะ มาพร้อมกับไมโครโฟนด้านบนอีก 1 ตัวด้วยกัน ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของลำโพงอีก 1 ตัว พอร์ตนะคะ การเชื่อมต่อ Type C รูของไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นช่องสำหรับใส่ถาดซิมนะคะ ถาดซิมของรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ Dual Slot เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะสามารถรองรับการใช้งานเป็น2 Nano SIM นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่รองรับการเพิ่ม Micro SD card นะคะสำหรับใครที่เป็นสายเพิ่ม Micro SD card เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์ณจุดนั้นค่ะโดยในเรื่องของดีไซน์เนี่ยนอกจากรุ่นที่เตยถืออยู่ในมือวันนี้แล้วนะคะเขายังมีสีอีก 2 สีให้ได้เลือกใช้งานกันด้วย นั่นก็คือสีม่วงนะคะ หรือว่าเรียกว่า Fantasy Purple นั่นเอง สีม่วงนี้นะคะจะมีการไล่สีระหว่างสีม่วงนะคะกับสีฟ้า แล้วก็จะมีการเล่นแสงบนฝาหลังที่เป็นลวดลายขนนก อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสีนะคะเป็นสีเขียวนะคะ หรือว่า Lime Green โดยที่สีนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีการเล่นแสงหรือว่าทำ texture นะคะที่พิเศษบนฝาหลัง แต่ว่าเขาจะใช้การตัดนะคะ ระหว่างสีบนฝาหลังที่เป็นสีเขียว ตัดกับตัวของโมดูลกล้องสีทองนะคะ ตัวนั้นก็ให้ความเรียบหรูแล้วก็ดูน่าใช้งานเหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะ ส่วนตัวเตยในเรื่องของสีเนี่ยพูดตรงๆว่าตัดสินใจเลือกได้ยากมากๆเลย เพื่อนๆชอบสีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเอาไว้นะเผื่อเตยจะได้เอาความคิดเห็นของเพื่อนๆเนี่ยไปตัดสินใจในการเลือกซื้อดีไซน์ของรุ่นนี้นั่นเองค่ะ เรื่องถัดมานะคะก็เป็นในส่วนของหน้าจอนั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเตยมองว่าในเรื่องของหน้าจอเป็นเรื่องที่รุ่นนี้ทำมาได้ดีโดดเด่นไม่แพ้กับในเรื่องของกล้องเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูก่อนนะว่าสีสันของหน้าจอของเขาอ่ะให้สีสันที่มีความสดใสมาก แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดอ่ะถือว่าคมชัดดีมากๆเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอแบบขอบโค้งนะคะ ได้หน้าจอที่เป็น 3D AMOLED ไปเลยทำให้ในเรื่องของสีสันพูดได้เลยว่ากินขาดมากๆค่ะ หน้าจอสวยมาก แล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกันกับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full HD Plus เลยทีเดียว สาย Entertainment เนี่ยต้องไม่พลาด เพราะว่าอะไรตัวนี้ขนาดหน้าจอนะคะ เขาให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอที่แบบสายดูหนังดูซีรีส์จะต้องชอบต้อง love มากๆ เพราะว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่นะคะ เหมาะเอาไว้สำหรับการดู entertainment ต่างๆ ได้อย่างเต็มตามากๆค่ะ แล้วดูการดีไซน์หน้าจอของเขานะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมีการวางกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูทำให้การวางกล้องหน้าแบบนี้เนี่ยไม่เกะกะสายตาเวลาที่เราใช้งานในการดู entertainment ต่างๆ ด้วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ตัวแบรนด์ของเขา Infinix ชูโรงในเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้เลยนะ ไม่ใช่เรื่องหน้าจอที่เป็น 3D AMOLED นะทุกคน แต่ว่ามันคือเรื่องของอัตรา refresh rate ที่ตัวนี้เนี่ยเขาให้อัตรา refresh rate มาสูงที่สุดในตลาดตอนนี้เลย นั่นก็คือ 144 Hz เลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้ตัวนี้นะ ตอบโจทย์ในเรื่องของเพื่อนๆ คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการ touch หน้าจอ การไถหน้าจอ ไถสะดุดหรือว่าไถไม่ลื่นนะ ตัวนี้หมดปัญหาไปได้เลย เพราะว่าให้อัตรา refresh rate มาสูงแล้ว อัตรา touch sampling rate ของเขาก็ให้มาถึง 360 Hz ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเวลาที่ใครนะคะ นอกจากจะเอาไว้ใช้ในการถ่ายโซเชียลแล้ว การเล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่ากดนะคะ ไม่มีพลาดเป้าแน่นอนค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ และตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับความสว่างหน้าจอนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 950 nit เพื่อนๆสามารถใช้งานภายในอาคารนะคะได้อย่างสบายๆเลยหน้าจอเนี่ยชัดเจนแบบชัดแจ๋วเลยอะหรือว่าถ้าหากว่าใครจะเอาไปใช้นอกอาคารตัวนี้ก็ยังถือว่าสามารถตอบสนองในการใช้งานนอกอาคารได้อย่างสบายๆค่ะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าในส่วนของหน้าจอหมดแล้วนะคะ เพราะอีกหนึ่งอย่างที่เตยประทับใจมากๆ ก็คือในเรื่องของการใช้งาน Always on Display นั่นเองค่ะ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่าเขายังสามารถใช้งาน Always on Display บนหน้าจอได้ด้วยนะ ซึ่งปกติแล้วฟีเจอร์นี้เนี่ยเราจะเห็นในโทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์แบบเรือธงหรือว่าเป็นรุ่นกลางๆ ที่ค่อนไปทางแบบ 20,000 30,000 แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นหมื่นต้นๆ แต่ใช้งาน Always on Display ได้อะถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆค่ะ และด้วยความที่รุ่นนี้นะคะได้คอนเซปต์ที่เป็น Vlog Camera นะคะ จุดเด่นที่สุดของเขาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ในเรื่องของกล้องใช่ไหมตัวนี้นะคะเขามีกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับรูรับแสง f 1.65 ค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็นกล้อง ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.2 และสุดท้ายกล้องหลังของเขาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.4 นั่นเองค่ะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ก็ให้ความละเอียดมาจัดเต็มเลยถึง 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.45 ค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ว่าตัวนี้กล้องหลักของเขามี OIS กันสั่นมาให้ในตัวด้วย และด้วยความที่รุ่นนี้มาพร้อมกันกับคอนเซปต์ Vlog Camera นะคะ โหมดที่เตยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันโหมดแรกเลยก็คือโหมดการถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ โดยที่พอเปิดมานะคะ แอบตกใจเลยเพราะว่าโหมดการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยค่ะรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ในการใช้งานการถ่ายวิดีโอแบบเยอะจัดเต็มมากๆเลย ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยความละเอียดสูงสุดถึง 4K 60 เฟรมเลยนะคะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเท่ากันเลยนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะ นอกจากที่กล้องหลักของเขาเนี่ยจะให้ OIS กันสั่นมาให้แล้ว ในโหมดของการถ่ายวิดีโอเขายังสามารถเพิ่ม EIS ในการกันสั่นนะคะ เข้าไปในวิดีโอของเราด้วย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้ EIS กันสั่นนะคะ ภายในระบบหรือว่าโหมดของการถ่ายภาพแบบวิดีโอเนี่ย ความละเอียดสูงสุดนะคะ จะลดเหลือเพียงแค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะคะ นอกจากที่จะใช้ EIS กันสั่นแล้วเนี่ยเขายังมีระบบนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายวิดีโอให้เราได้ใช้งานด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเปิดแล้วเนี่ยความละเอียดสูงสุดที่เพื่อนๆจะสามารถถ่ายวิดีโอได้เนี่ยก็อยู่ที่ Full HD 30 อีกเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือในส่วนของแท็บเมนูด้านบนผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูแท็บด้านข้างกันบ้าง สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเตยก็คือในเรื่องของการใส่ฟิลเตอร์ เขามีฟิลเตอร์นะคะที่ให้ใส่ได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว นอกจากโทนสีของภาพต่างๆ ที่สามารถปรับได้แล้วนะคะ เขายังสามารถใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เพิ่มเข้าไปในการถ่ายวิดีโอได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น rim light ต่างๆนะคะ การใส่บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นฝนตกหิมะตกเนี่ย อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครนะคะ เอาวิดีโอไปแต่งต่ออยากจะได้เป็นโทนที่แบบเป็นทีวีย้อนยุคนะคะ ที่มีลายเส้นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยใส่เป็นเอฟเฟกต์นะคะ ลายเส้นๆบนวิดีโอของเราได้เลยด้วย ไม่ต้องเอาไปใส่ในแอปแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะ แล้วนอกจากนี้เขายังมีเฟรมในการถ่ายวิดีโอให้ด้วยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่4เอฟเฟกต์เฟรมพร้อมกันในครั้งเดียวได้เลยนะ เวลาที่เราถ่ายก็เลือกเอาที่เราชอบได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าหลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วนอกจากตัวฟิลเตอร์ต่างๆแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะ ที่เป็นการเบลอฉากหลังให้เราได้ใช้งานกันด้วย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบอุ๊ยหน้าสดมาถ่ายวิดีโอเนี่ยกลัวหน้าไม่สวยตัวนี้เขาก็มีการปรับแต่งใบหน้าหรือว่าจะเพิ่มเป็นแบบการแต่งหน้าให้เรานะคะ ได้สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าฟีเจอร์ที่เขามาให้ใช้งานในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยจัดเต็มจริงๆค่ะ ในกล้องหน้าก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ หรือว่ากิมมิคต่างๆที่เตยบอกไปในกล้องหลังเนี่ยได้เหมือนกันนะคะ ทุกฟีเจอร์เลยค่ะ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสายถ่ายวิดีโอแล้วก็สายถ่าย Vlog มากๆค่ะ ส่วนคุณภาพของวิดีโอที่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆนะคะจะไม่เปิดนะคะโหมดการสั่นนะคะในตัวของการถ่ายวิดีโอ แต่ด้วยความที่กล้องหลักของรุ่นนี้เขามี OIS มาให้แล้วนะคะ ก็ถือว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้วิ่งถ่ายเนี่ยก็ได้วิดีโอที่มีความ smooth และถ้าหากเพื่อนๆนะคะจะนำวิดีโอจากเครื่องนี้ไปใส่ในแพลตฟอร์มอื่นๆที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดการกันสั่นนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอธรรมดาเนี่ยก็ได้คุณภาพนะคะและความละเอียดที่ชัดแล้วก็จัดเต็มมากๆแล้ว แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากได้วิดีโอที่มีความนิ่งมากๆ smooth มากๆ แล้วก็นำไปลงแพลตฟอร์มในพวกของ TikTok หรือว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ การที่เปิดการกันสั่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราได้วิดีโอที่มีความ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีความละเอียดเพียงพอสำหรับการลงโซเชียลมีเดียต่างๆได้ค่ะและด้วยความเป็น Infinix นะคะ ในส่วนของโหมดการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะมีโหมดนะคะ การถ่ายโหมดภาพยนตร์มาให้เราได้ใช้งานในการถ่ายวิดีโออีกหนึ่งโหมดด้วยกัน ซึ่งโหมดนี้นะคะจะเป็นการถ่ายวิดีโอสั้นนะคะ หลายๆช็อตรวมกัน แล้วก็จะมีการ process ตัดต่อให้เรียบร้อยเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากตัดต่อวิดีโอสั้น แต่ว่าไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของการตัดต่อนะคะโหมดการถ่ายภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราถ่ายภาพยนตร์แบบวิดีโอสั้นนะคะ ได้สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้ถัดมานะคะก็เป็นในส่วนของโหมดการถ่ายภาพปกติหรือว่าเป็น AI Camera นั่นเองนะคะ เพราะว่าใน Infinix เนี่ยเขาจะใช้โหมดการถ่ายภาพปกติว่า AI Camera นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกันกับตัวช่วยในการถ่ายภาพอย่างการถ่ายภาพ AI นะคะ โดยที่ AI เขาจะมีการวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราถ่ายอยู่เนี่ยเป็นวัตถุสิ่งของนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์หรือว่าเป็นคนนะคะ แล้วก็จะมีการปรับภาพปรับโทนสีเนี่ยให้เข้ากับสิ่งที่เราถ่ายอยู่นั่นเองนะ โดยที่ในโหมดนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถเพิ่มเติมในส่วนของฟิลเตอร์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโหมดนะคะที่เป็นโหมดเสริมหรือว่าฟีเจอร์เสริมมาในโหมดนี้ก็คือการถ่ายภาพแบบเต็มความละเอียดนะคะ โดยที่กล้องหลังเนี่ยโหมดนี้จะเป็นการถ่ายภาพเต็มความละเอียด 108 ล้านพิกเซลเลย ส่วนถ้าหากเพื่อนๆนะคะกลับนะคะกล้องเป็นกล้องหน้าเนี่ยในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ การใช้งานต่างๆนะคะเขาก็จะสามารถปรับตั้งค่าได้เหมือนกันกับกล้องหลังค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของโหมดการถ่ายภาพเต็มความละเอียดนั่นเองที่กล้องหน้าเนี่ยจาก 108 ล้านพิกเซลนะคะก็จะเหลืออยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเต็มความละเอียดของกล้องหน้าเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้เขาก็ยังมาพร้อมกันกับ auto focus นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปกันกับเพื่อนนะคะ หรือว่าถ่ายรูปกับแฟนเนี่ยเวลาที่เราถ่ายด้วยกล้องหน้านะคะเซลฟี่กล้องหน้าเนี่ยยังไงก็จับภาพหน้าของทั้งสองคนได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนภาพที่ได้นะคะจากการถ่ายด้วยโหมด AI Camera เนี่ยถ้าหากว่าเป็นตัวกล้องหลังนะจริงๆเตยชอบการถ่ายภาพโหมดนี้ด้วยกล้องหลังมากกว่ากล้องหน้านะเพราะว่าตัวของกล้องหลังนะคะด้วยการที่เขาใช้ AI มันจะทำให้เขามีการเก็บแสงแล้วก็เก็บสีได้ดีมากยิ่งขึ้นตัวของสีสันนะถ้าหากเพื่อนๆถ่ายอะไรที่มีสีสันเยอะๆเนี่ยถือว่าตัวนี้ถ่ายออกมาได้สวยมากๆไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะหรือว่าอย่างตัวอย่างภาพที่เตยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะก็จะเป็นตัวลูกกอล์ฟนะอันนี้ก็คือสีสันเนี่ยปกติลูกกอล์ฟก็สีเจ็บอยู่แล้วถ่ายออกมานี่คือสีเจ็บมากๆเลยนะคะก็คือถือว่าสวยงามมากๆถ้าหากเพื่อนๆเน้นการถ่ายภาพที่เน้นสีสันที่มีความสดใสสวยงามนะคะตัวของฟีเจอร์ AI เนี่ยก็เข้ามาช่วยนะคะในการถ่ายภาพได้อย่างตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณภาพงานถ่ายภาพนะคะที่ได้จากโหมด AI Camera ในกล้องหน้ารุ่นนี้นะสำหรับเตยมองว่าได้ภาพที่มีความคมชัดดีนะคะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ครบจบมากๆเลยแล้วก็ยังได้โทนสีนะคะที่มีความเป็นธรรมชาติแทบจะไม่ค่อยมีการปรับแต่ง AI ให้แบบสวยขึ้นหรือว่าผิวสว่างมากขึ้นนะคะค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะถัดมาก็เป็นในส่วนของโหมดถ่ายภาพบุคคลกันแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่เตยชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้เลยโดยที่รุ่นนี้นะคะเขาก็จะสามารถปรับแต่งได้ทั้งในส่วนของการชัดเบลอของพื้นหลังนะคะสามารถปรับแต่งถ้าหากว่าเป็นกล้องหลังเราสามารถปรับแต่งที่เป็นการใส่ beauty ทั้งในส่วนของร่างกายของเรานะคะ body ต่างๆนะคะรวมทั้งเรื่องของใบหน้าก็ยังสามารถปรับแต่งใบหน้าได้ด้วยนะคะใส่ beauty เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลยหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆกลับไปเป็นกล้องหน้านะคะตัวนี้เนี่ยก็ยังคงที่จะสามารถปรับในเรื่องของความชัดเบลอของพื้นหลังของเราได้เหมือนเดิมนะคะปรับค่า F ได้ส่วนของการปรับแต่งร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นส่วนของการแต่งหน้าแทนนะคะอันนี้เขาก็จะเป็น template ของการแต่งหน้ามาให้ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับความเข้มความสว่างนะคะของฟิลเตอร์ที่เป็นการแต่งหน้าเนี่ยเพิ่มเติมให้กับใบหน้าของเราได้ด้วยค่ะตรงนี้ก็เลยจะทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพนะคะเซลฟี่ออกมาเนี่ยภาพที่ได้นะคะก็จะมีความสว่างขึ้นมีการปรับแต่ง beauty ให้ผิวเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าแอปเพิ่มเลยนั่นเองก็เลยชอบการถ่ายภาพนะคะเซลฟี่จากกล้องหน้าของโหมดถ่ายภาพบุคคลรุ่นนี้มากๆเลยค่ะแต่ว่าการถ่ายภาพจากโหมดบุคคลในกล้องหลังนะคะตัวรูปที่ได้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะในเรื่องของการคัดพื้นหลังนะคะการทำฉากเบลอของพื้นหลังอ่ะในกล้องหลังจะทำมาได้เสถียรแล้วก็คัดมาได้สวยเนียนตามากกว่ากล้องหน้านะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเลือกกันนะว่าถ้าหากอยากได้คัดเบลอสวยๆเนี่ยก็ควรจะต้องไปถ่ายด้วยกล้องหลังนะคะแต่ว่าถ้าอยากได้หน้าสวยๆนะคะเซลฟี่สวยๆเลยเนี่ยกล้องหน้าก็ตอบโจทย์ค่ะ และโหมดอื่นๆนะคะที่เขามีมาให้เราได้เล่นกันนะคะโหมดที่น่าสนใจนะคะก็อย่างเช่นโหมดการถ่ายภาพกลางคืนค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าเตยอ่ะไม่ได้คาดหวังกับรุ่นนี้มากนักในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนนะแต่ว่ารุ่นนี้นะทำออกมาได้ดีเกินกว่าที่คาดหมายเยอะมากๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่ารุ่นนี้จะถ่ายกลางคืนออกมาได้ดีขนาดนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากว่าจะถ่ายกลางคืนได้แล้วใส่ฟิลเตอร์เพิ่มเติมให้ได้สีสันหรือมิติในการถ่ายภาพตอนกลางคืนแล้วนะอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆก็คือเราสามารถถ่ายภาพในโหมดกลางคืนโดยใช้มุมวายได้ด้วยเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราถ่ายภาพกลางคืนส่วนใหญ่เราจะถ่ายวิวกันใช่ไหมการที่เราได้กล้องที่ถ่ายกลางคืนแบบมุมวายได้เนี่ยก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าที่ที่เราไปถ่ายอะแสงมันจะน้อยมากๆอะแต่ว่ารูปที่ได้ออกมามันมีความสว่างเพียงพอกับการที่แบบเราใช้งานในการถ่ายกลางคืนมากๆเลยนะสามารถเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะแบบครบถ้วนสมบูรณ์เลยมีน้อยมากๆที่จะแบบมีหลุดโฟกัสหรือเบลอๆเนี่ยแทบจะน้อยมากจริงๆ และมีอีกหนึ่งโหมดนะคะที่เตยอยากจะแนะนำทุกคนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่โหมดที่แบบมีความแปลกใหม่อะไรเลยแต่ว่าหลายๆรุ่นก่อนหน้านี้เขามีการทิ้งโหมดนี้ไปเลยนะคะซึ่งโหมดนี้น่าจะถูกใจสายถ่ายภาพท้องฟ้าถ่ายภาพวิวนะคะมากๆเลยนั่นก็คือโหมดของ Sky Shot นั่นเองค่ะเป็นโหมดที่เวลาที่เราถ่ายภาพนะคะพร้อมกันกับวิวนะคะที่เป็นท้องฟ้าเนี่ยเขาจะมีการปรับแต่งนะคะท้องฟ้าให้เป็นรูปแบบต่างๆที่เราต้องการพร้อมกับการใส่โทนนะคะใส่สีให้เหมาะกับท้องฟ้าที่เราต้องการด้วยอันนี้คือสำหรับใครนะคะที่เป็นสายถ่ายนะคะท้องฟ้าหรือว่าทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับท้องฟ้าน่าจะถูกใจสิ่งนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเข้าสู่เรื่องของชิปเซตและประสิทธิภาพกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารุ่นนี้ได้ชิปเซตนะคะที่เป็นตัวของ Dimensity 8020 นะคะมาพร้อมกันกับ GPU ที่เป็นตัวของ Amali G77 MC9 นะคะที่ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของชิปเซตเตยได้ลองไปเทียบกับในเว็บของ Nano Review นะก็ยังเป็นชิปที่อยู่ในเกรด B นะคะความสามารถของเขาสามารถใช้งานได้ตั้งแต่การใช้งานทั่วไปการใช้งาน Entertainment ต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการเล่นเกมตัวนี้ก็ยังสามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลายค่ะแต่ว่าจุดเด่นของชิปตัวนี้จริงๆก็คือในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่การจัดการแบตเตอรี่ของเขาทำออกมาได้ดีมากนะคะสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้แบบอึดมากๆเลยแล้วก็ยังสามารถใช้งานนะคะในเรื่องของความร้อนตัวนี้นะคะระบบความร้อนของเขาเนี่ยการระบายความร้อนของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะตัวเครื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องแบบขอบโค้งนะคะแล้วก็ตัวเครื่องบางมากๆเนี่ยเวลาที่เราใช้งานจริงๆอ่ะถ้าหากว่าเครื่องร้อนอ่ะมันจะสามารถรับรู้หรือว่ารู้สึกได้ง่ายมากแต่ว่าตัวนี้แทบไม่ค่อยรู้สึกถึงในเรื่องของความร้อนเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เตยได้ลองใช้งานเล่นเกมแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะมันก็อุ่นขึ้นมาเล็กๆเท่านั้นเองนะถือว่าในเรื่องของการทำความร้อนเนี่ยรุ่นนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะคะในส่วนของตัวชิปเซตตัวนี้นะคะเขามีขนาดความจุให้เราได้เลือกใช้งานกันนะคะโดยที่ขนาดแรมสูงสุดเนี่ยมีให้เราได้เลือกใช้งานถึงแรม12 กิกเลย ส่วน ROM เนี่ยมีให้เราใช้งานนะคะ 1 ขนาดนั้นก็คือ 256 กิก ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้งานที่หนักมากนักนะคะ ตัวนี้ถือว่าความจุที่ให้มาในตัวเครื่องก็เพียงพอกับการใช้งาน 1 ปีถึง 2 ปี โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องมาคอยล้าง cache หรือว่าไม่ต้องมาคอยจัดการในเรื่องของพื้นที่การใช้งานของตัวเครื่องเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นฟีเจอร์สำคัญของรุ่นนี้ก็คือในส่วนของ Extended RAM ตัวนี้นะคะเขายังสามารถเพิ่ม Extended RAM ได้สูงสุดอีกถึง 9 กิกด้วยกัน นั่นเท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานนะคะขนาดความจุ RAM 12 กิก รุ่นนี้จะมี RAM ให้เพื่อนๆใช้งานทั้งหมดถึง 21 กิกด้วยกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะเน้นการใช้งานสลับแอปไปมาบ่อยๆนะคะหรือว่าไม่ค่อยชอบปิดแอปเนี่ยตัวของ Extended RAM เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยให้การสลับแอปของเรามีความ smooth มากขึ้นนะคะ การใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากจะเป็นมือถือที่รองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ภายในตัวโทรศัพท์มือถือได้อย่างเสถียรหรือว่าดีแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปไม่ได้สำหรับโทรศัพท์มือถือที่ดีก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อที่ดีนั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถรองรับ cellular สูงสุดได้ถึง 5G ด้วยกันเลยค่ะ และในส่วนของ Wi-Fi นะคะ รุ่นนี้เนี่ยรองรับอยู่ที่ Wi-Fi 6 Bluetooth รุ่นนี้ก็ยังรองรับอยู่ที่ Bluetooth 5.2 นะคะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยในระดับราคาหมื่นต้นๆ ตัวนี้รองรับถึง Wi-Fi 6 เนี่ยถือว่าตัวนี้ให้มาแบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ และเพื่อนๆก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการเล่นเกมได้สเปคเท่าไหร่นะคะเตยจะ test ให้เพื่อนๆดูทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนั่นก็คือ ROV กับ Genshin นั่นเองนะในส่วนของ ROV สามารถปรับตั้งค่าสูงสุดได้ทุกการตั้งค่าเลยนะคะเพื่อนๆเวลาเล่นเนี่ยก็ถือว่าเสถียรมากๆ มีความลื่นไหลนะคะ แล้วก็ frame rate เนี่ยให้ frame rate ที่มีความเสถียร frame rate ไม่มีตกเลยนะ ตัวเครื่องนี้นะคะเล่น ROV เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะสำหรับเตยเนี่ย frame rate ก็ยังไม่มีตกตัวเครื่องก็แทบจะไม่ร้อนเลยนะคะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ อุ่นๆเล็กน้อยมากๆ แต่ก็ถือว่ายังสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องอยู่นะ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความร้อนได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความเสถียรก็ยังทำออกมาได้ดีอีกด้วยนะในส่วนของ ROV ถัดมานะคะกับตัวของ Genshin Impact กันบ้างนะคะ Genshin Impact เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเพื่อนๆสามารถปรับกราฟิกนะคะ หรือว่าปรับการตั้งค่าทั่วไปเนี่ยรวมๆกันแล้วปรับเป็นระดับกลางนะคะ ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอยู่ แต่ว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างกับ ROV อย่างชัดเจนนะคะ ตัวของ Genshin Impact ถ้าหากเพื่อนๆตั้งค่ากราฟิกไว้เป็นระดับกลางเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเล่นได้ประมาณ 10-15 นาทีจะสัมผัสได้ว่าเครื่องมีอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วก็สูงกว่าตอนที่เล่น ROV เป็นชั่วโมงชั่วโมงด้วยนะ อุณหภูมิเนี่ยไม่ได้สูงแบบรวดเร็วนะคะ จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่จะนำไปเล่น Genshin Impact จริงๆนะคะ เตยแนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นระดับต่ำก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานมากขึ้น แล้วก็อุณหภูมิของเครื่องเนี่ยก็จะร้อนเร็วน้อยลงนั่นเองนะคะ และตัวนี้นะคะในส่วนของการเล่นเกมเขาก็ยังใส่นะคะซ่อนโหมดเพิ่มประสิทธิภาพเอาไว้เวลาที่เราเล่นเกมด้วยทำให้เราสามารถเข้ามาปรับตั้งค่าได้ทำให้การเล่นเกมของเรามีความลื่นไหลไม่มีสะดุด ทั้งจากในเรื่องของตัวเครื่องเอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าก่อนใช้งานนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะเล่นเกมได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Infinix Zero 30 ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้มีความโดดเด่นในทุกๆด้านเลยจริงๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งในเรื่องของการชาร์จค่ะ ตัวนี้นะคะเขาให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมอาจจะดูธรรมดานะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้รองรับการชาร์จไว เป็นแบบ Super Charge นะคะอยู่ที่ 68 วัตต์เลยทีเดียว ถามว่า 68 วัตต์ไวแค่ไหนนะคะ เตยลองชาร์จนะคะจาก 1%เนี่ยใช้เวลา 10 นาทีนะคะ ชาร์จได้ถึง 36%เลย หรือว่าเพื่อนๆชาร์จไว้ 15 นาทีเนี่ยได้แบตถึง 50%เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลย และถ้าหากว่าใครอยากชาร์จจนเต็มเลยนะคะ ชาร์จไปเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นนะเพื่อนๆ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงตัวนี้ก็สามารถมีแบตเต็ม 100%เอาไว้สำหรับเพื่อนๆนำไปเล่นเกมไปใช้ในการดูหนังต่อนะคะ ได้อย่างยาวนานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการชาร์จไวก็เข้ามาช่วยให้เราไม่จำเป็นจะต้องรอในการชาร์จนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกว่าเพื่อนๆจะได้ชาร์จอะแทบหมดวันอะกว่าจะได้ชาร์จเพราะว่าแบตมันอึดมากจริงๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ Infinix Zero 30 5G หลายๆ คนน่าจะอยากรู้แล้วว่าไอ้หมื่นต้นๆที่เตยบอกเนี่ยมันหมื่นต้นๆเท่าไหร่นะคะ ราคาเปิดตัวของ Infinix Zero 30 5G ตัวนี้ในขนาดความจุ RAM 12 GB ROM 256 GB นะคะ เปิดตัวมาในราคา 11,999 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้รุ่นนี้จริงๆ และยังอยู่ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada จากทาง Official นะคะของ Infinix ได้เลยจะได้